สวัสดีครับ วันนี้ก็จะได้พบกับโปรเน็ต ดีแทค นะครับ เป็นโปรที่ใช้กับซิมใหม่ ใช้งานไม่อั้นไม่ลด speed แบบรายเดือน ใช้งานได้ทั้งหมดก็คือ 30 วัน มีต่ออายุทุก 30 วัน มีต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ทุก 30 วันนาน 6 เดือน มีหลายโปรให้เลือกนะครับ มีโปร 4 เมก 8 เมก 15 เมก และ 20 เมก วิธีสมัคร ใช้ซิมที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เกิน 7 วัน ก็ เติมเงินตามค่าบริการที่กำหนดแล้วก็สมัครได้เลยนะครับ โปรแรกที่จะนำเสนอก็คือ โปร 4 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 150 บาท ใช้งานได้ 30 วันนะครับ กดสมัครที่ดอกจัน 104 ดอกจัน 445 ดอกจัน 8511872 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปร 4 เมก ใช้งานได้ทั้งหมดก็คือ 30 วันนะครับ โปรต่อไป ก็เป็นโปร 8 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 175 บาท ค่าบริการนี้รวมภาษีแล้ว ใช้งานได้ทั้งหมด 1 เดือนก็คือ 30 วันนะครับ กดสมัครที่ดอกจัน 104 ดอกจัน 498 ดอกจัน 8511872 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปร 8 เมก ใช้งานได้ทั้งหมดก็คือ 30 วัน ต่อไปก็เป็นโปร 15 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษีแล้วนะครับ โปรนี้ใช้งานได้ทั้งหมดก็คือ 30 วันครับ กดสมัครที่ดอกจัน 104 ดอกจัน 345 ดอกจัน 8511872 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปร 15 เมก ทั้งหมดก็ใช้งานได้ 30 วัน ต่อไปก็เป็นโปร 20 เมก ค่าบริการอยู่ที่ 299 บาท รวมภาษีเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ 1 เดือนก็คือ 30 วันนะครับ กดสมัครที่ดอกจัน 104 ดอกจัน 299 ดอกจัน 8511872 872 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปร 20 เมกใช้งานได้ 1 เดือนก็คือ 30 วันนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ อยากจะโทรฟรีทุกเครือข่าย ก็ให้เติมเงินอีก 50 บาท แล้วก็กดสมัครโทรฟรีทุกเครือข่ายได้ที่ ดอกจัน 104 ดอกจัน 90 ดอกจัน 8511872 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่ก็คือโปรเน็ต ดีแทค เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ แบบรายเดือนใช้งานได้ทั้งหมดก็คือ 30 วัน เติมเงินต่ออายุอัตโนมัติทุก 30 วันนาน 6 เดือนนะครับ สำหรับโปรเน็ต ดีแทค ก็ขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คราวหน้ามีโปรใหม่ๆก็จะรีบนำมาเสนอต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ